สวัสดีค่ะทุกคนและคลิปนี้ซันจะพาทุกคนไปเที่ยวชมหาดชะอำกัน ไปดูกันว่าปัจจุบันนะปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยเขามีอะไรขายกันบ้าง และน้ำทะเลของเราจะใสแค่ไหนนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปทะเลมานานแล้วหาดชะอำอาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณก็ได้ พร้อมแล้วไปชมคลิปหาดชะอำกันเลย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Sun day วันนี้ซันไปไหนดีพาทุกคนมาที่ชะอำนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีทุกคนไปอัปเดตหาดชะอำกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะไปตอนนี้เราอยู่ที่จุดเช็คอินเลยนะทุกคนตรงนี้จะเป็นป้ายหาดชะอำนะคะ สามารถมาถ่ายรูปกันได้ ตรงนี้เหมือนกับว่าเราปักหมุดมาเลยว่าหาดชะอำเราจะมาโผล่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นสองฝั่งเนาะเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวา ถ้าหันหน้าเข้าทะเลแล้วเราไปทางซ้ายนะทุกคนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งที่มีของขายเยอะกว่านะคะ แบบยาวไปเลยนะ มีของกิน เรียบร้อย มีของกิน มีขี่ม้าชายหาดนะทุกคน มีผ้าใบให้นั่ง มีบานาน่าโบ๊ท มีเครื่องเล่นอะไรพวกนี้นะ จะอยู่โซนฝั่งซ้ายมือเยอะกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ริมหาดนะคะ ใกล้ๆถนนเนี่ยเขามีตีเส้นมาให้เนาะเรียบร้อยเลยทุกคนว่ารถจอดเข้าเป็นช่องเป็นช่องเขาแบ่งไว้เฮียเฮีย เขาแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเต็นท์ผ้าใบ เต็นท์ม่วงเนี่ยผ้าใบเตียงผ้าใบม่วงตัวละ สามสิบ บาทต่อคนนะคะ จับเวลา ห้า ชั่วโมงเท่านั้น มีมอเตอร์ไซค์เช่า มีจักรยานเช่าแต่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าฝั่งนู้นมีอาหารตามสั่ง ฝั่งเนี้ยส่วนมากจะเป็นร้านส้มตำเล็กๆเนาะถ้าเป็นพวกอาหารแบบ ใช้แก๊สคิดว่าจะทำฝั่งนู้นแล้วเขาจะเดินข้ามมาเสิร์ฟเรานะคะ ก็นั่งที่ผ้าใบได้เลย โอ้มีขนมโตเกียวมีโรตี ของขายเยอะแล้วก็มีเซเว่นด้วยทุกคนแล้ว ใช่แต่มันจะอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีเซเว่นมีร้านขายยามีที่พักโซนเนี้ยก็คือมีครบหมดเลย เตียงผ้าใบอ่ะทุกคนอันนี้มันคือแล้วแต่เนาะว่าล็อกใครล็อกมันนะคะ แต่จากที่ซันสังเกตเห็นราคาก็ราคาจะสามสิบบาท เท่ากันหมดเลย แล้วก็จับเวลาห้าชั่วโมงเท่ากันหมดเลย มีของเล่นขายพวกขุดทรายเนาะสร้างปราสาททรายก็มี อันนี้ซันมาเป็นวันธรรมดานะทุกคนก็รู้สึกว่ารถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วก็ไม่มีแดดแล้ว เดี๋ยวเราแวะไปดูหาดกันทุกคน นี่มีห่วงยางให้เช่าเฮียลวง มีห่วงยางให้เช่า มีน้องม้าให้เช่าขี่เช่าถ่ายรูปนะคะ บานาน่าโบ๊ทก็มีทุกคน แล้วเราจะลงน้ำกันเลยไหม
ไปดิลงไปเลย
ไป มึงเลย คนแรก และนี่ก็คือทะเลหาดชะอำ ไปดูกันว่าน้ำใสไหมทุกคน
น้ำเค็มป่ะ
ต้องชิมอีกแล้วใช่ไหม
เออไป
เดี๋ยวมาไม่ถึงชะอำใช่ไหม เฮ้ยทุกคนอย่าทำตามนะอันนี้ไม่ดีนะ
ไม่กินน้ำโคตรหอมอ่ะ
ไม่จะพาทุกคนไปดูทะเลใกล้ๆ นี่ดูว่ามันใสไหม มึงจะมายืนถ่ายบนชายหาดอะไรไม่ได้ นี่มาถึงขนาดนี้แล้วทุกคนไป เดี๋ยวซันพาไปดูว่าน้ำใสไหมนะคะ เออต้องถอดรองเท้าก่อนทุกคน เดี๋ยวรองเท้าจะลอยไปกับน้ำ ถอดรองเท้าแล้วลุย ที่หาดชะอำนี้จะมีเปลือกหอยอยู่เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ยโอ้ ถ้าใครที่ตีนเปราะบางนะคะมันจะเจ็บทุกคน เออจริงๆก็เจ็บแล้วเนี่ย ถามว่าน้ำใสไหม ไม่เท่าหาดน้ำใสทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็คือ เออ ถามว่าน้ำใสไหม มันก็ไม่ได้ใสขนาดนั้นทุกคน แต่ก็เล่นได้นะ มีคนเล่นน้ำอยู่ เหนียว น้ำทะเลน้ำทะเล อันนี้ของแท้ อะไรนะ ผ่านครับ คลื่นก็ไม่แรงนะ แต่ถ้าลงไปทั้งตัวก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ถ้ายืนแค่นี้ก็ไม่แรงนะ กลับมาสู่ภาคพื้นพื้นดินกันต่อนะคะ เมื่อกี้ไปแอบดูมาราคาส้มตำตำไทยตำปูปลาร้าห้าสิบบาททุกคน ราคาก็โอเคนะ มีแมวด้วย แต่แมวอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งตรงข้ามก็มีเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำกางเกงขาสั้นห่วงยาง มีเคฟ กาแฟสดน้ำปั่นทุกคนมีครบเลย ถ้าเป็นพวกแบบห้องน้ำอะไรเงี้ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะคะ ค่าบริการก็ห้าบาทสิบบาท ชิมบรรยากาศเสร็จแล้วเราไปชิมของกินบ้างทุกคน ตอนนี้ข้ามมาอีกฝั่งนึงแล้วนะคะ ว่าจะมาเซเว่นแต่ก็เห็นไอติมทอดซะก่อน ไป จัดไอติมทอด สาธุขอให้มีรสมะนาว อุ้ยคนลุมนะ อร่อยแน่ คนลุมขนาดนี้ มีมะนาวไหมคะ
นะ
มีมะนาวไหมคะเอาลูกนึงค่ะ
มีจ้ะ จ้ะ มะนาวสองขีดมือ
นี่มีรสชาติของไอติมให้เลือกเยอะแยะมากมายทุกคนราคา สามสิบห้า บาท ท็อปปิ้งฟรีใส่ได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าซอสเลือกได้สองอย่างนะคะ มาแล้วทุกคนไอติมทอด กินเลย อุ๊ยน่ากินมาก เป็นคนที่ชอบไอติมทอด ว้าว ดูดิ นี่เขาทำเป็นรูปหมีเลยนะ แต่ไม่ทันละซันตัดไปละ เรียบร้อย
หิวอะดิ
นี่ไอติมอยู่ข้างใน อืมสดชื่น เขาบอกเขามาทุกวันนะ แต่ว่า หลังหกโมงเย็นอ่ะ เดี๋ยวเขาจะสลับฝั่งไปขายฝั่งทะเล สามห้าบาททุกคนอร่อย ใช้ได้เลย ทอดกรอบ มันก็เป็นหาดที่แบบดูเงียบสงบนะมึง หรืออาจเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดา
วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์
คนมาเที่ยวไปแล้วเมื่อวาน
<laughs> เออว่ะ แต่เนี่ยดูแบบของขายน้อย ส่วนมาก ส่วนมากเขาไม่ขายหรอกฝั่งเนี้ย มีแต่พวกส้มตำเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกอาหารจะอยู่อีกฝั่งเลย เป็นร้านอาหารก็มีนะทุกคน อยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนหาดชะอำก็ถังขยะมีบริการนะทุกคน เป็นจุดๆเลย คือแบบหาง่ายมาก เดี๋ยวเราไปคาเฟ่อีกคาเฟ่นึงละกันทุกคน อยู่ริมหาดชะอำเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Modern Beach and Cafe ไป ที่ดูรีวิวมานะทุกคนที่นี่มีเป็ดด้วย เป็ดย่าง
แต่ แต่ไม่มีแสงแสงหมดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เป็ดย่างทุกคน เป็นเป็ดแบบเป็ดขาวๆอ่ะ
ไปครับครับ
เออเป็ดกับกาว แล้วที่นี่เขามีที่พักด้วยเนาะใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่าเรา ไม่ได้ survey มาเนาะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างทุกคน แต่ว่าที่นี่เขาจัดแบบสวยเนาะ มันจะออกโทน
เหลืองเหลือง
เหลืองๆใช่
ตัด ตัดกับสีน้ำทะเล
นี่มีมุมถ่ายรูปด้วยทุกคน นั่งที่เก้าอี้เนาะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย สวยปะ นี่มีกระดานโต๊ะเครื่องมีชิงช้า มีซุ้มมะพร้าว มีร่ม อันนี้คือติดทะเลเลยเนาะ ก็มีชิงช้าด้วย ก็เดี๋ยวเราไป สวบน้ำค่ะสักแก้วนึงก่อนคอแห้ง แล้วก็ไปชมทะเลกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอัปเดตหาดชะอำให้ทุกคนได้ชมกันนะ ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ซันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ See you.